สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ วันนี้พามาชม กับการขายผักที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ อยู่แถวแถวหอนาฬิกานะครับ โอ้น้ำอะไร ขึ้นรถได้หมดเลย นี่แล้วก็ให้ทีมงานเก็บตรงนี้ อันไหนที่เป็นขยะก็ไปทิ้ง
ผมไม่ชอบทำอะไรยากๆเลยพี่
ที่
แทงตรงมันไม่ชอบมันชอบแทงไปเดียวไหมแต่ให้มันลูกมันเด้งออกมากินเนี่ย
โฟมก็โฟมเอาไว้บนรถเลยนะมา โฟมอยู่ตู้เรือรถ เออพวกโฟมพวกลังอะไรเนี่ย พวก ที่เราไม่ได้ใช้อะ เอาทำไมไอ้บวบยังดูดีอยู่เลยเนี่ยทิ้ง นี่ครับบรรยากาศที่ทางร้านครับ
ต่อไปที่หน้าเดี๋ยวผมไปส่งงานรถจอดไหนพี่ เหลือเยอะไหม
เยอะเลย
อันนี้เอาไปทองมา เก่งจูค่ะ
เอาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศที่ทางร้านครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ